สวัสดีครับ
ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาล
ภูธรภาคห้า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกหลายหน่วยงานเลยนะครับ แจ้งเตือนนะครับว่าเชียงใหม่นั้นเราดูแลเรื่องของความปลอดภัยแล้วเรื่องของ
ค่ะและในลำดับแรกนี้นะคะ
กระผมพันตำรวจโททัตวีด่านพิทักษ์ตระกูล รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่นำกำลังพลประกอบด้วยข้าราชการตำรวจข้าราชการทหารข้าราชการพลเรือนและภาคีเครือข่ายมาเพื่อปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนยอด หกร้อยหกสิบ นายครับ
ฉลองกับบุคคลอันเป็นที่รักในวันครอบครัว รวมถึง การเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้งยังเป็นห่วงเวลาที่มีการเดินทางจำนวนมาก ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาความไม่สะดวกในการ จึงได้ออกแผนปฏิบัติการโดยกำหนดให้ตั้งจุดตรวจบูรณาการ จุดสกัดตามเส้นทางสำคัญต่างๆทั่วพื้นที่ การออกตรวจสถานบริการ สถานประกอบการ สถานีขนส่ง สถานที่ท่องเที่ยวและย่านชุมชนพื้นที่เสี่ยง รวมถึงการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในวันนี้ ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เทศบาลนคร เชียงใหม่ส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน อาสาสมัคร และภาคีเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ข้องในวันนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานดำเนินการมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การ ป้องกันการลักลอบลำเลียงยาเสพติดมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน อำนวยความสะดวกด้านการจราจร ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในชีวิตและทรัพย์สินและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยจากอาชญากรรม เดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวตามประเพณีสงกรานต์อย่างมีความสุข
ยกอก
ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยว ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตอนนี้เป็นพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวลดอุบัติเหตุทางถนน
ช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
และนี่ก็คือขบวน
รถจักรยานยนต์นะครับเริ่มต้นแล้วนะรถจักรยานยนต์สายตรวจก่อนนะครับร่วมในการรณรงค์ปล่อยแถวเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนครับ
ปล่อยแถวระดม ค่ะ ค่ะทุกๆหน่วยงานนั้นพร้อมใจนะคะ ที่จะ
ราชนิเวศนะครับนี่หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับก็ร่วมในภารกิจด้วยกันนะครับยังเหลืออีกหลายขบวนนะครับเทศกิจของเทศบาลนครเชียงใหม่
ค่ะ นครเชียงใหม่ รวมไปถึงสภ.หางดงนะคะสภ.แม่
อันนี้จะเป็นรถพยาบาลแล้วนะครับ
จะมีโรงพยาบาลดารารัศมีนะคะค่ะ
นี่คือความพร้อมของทุกภาคีเครือข่ายในการดูแลพี่น้องประชาชน
ค่ะ
และนักท่อง